สมชายโยนไปแล้วครับ ชวบ โอ้โห ดูครับ ดู โอ้โห มาอีกแล้ว ดูดิครับ ไม่ถึงครึ่งนาทีเลยมั้งครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย สมชายครับ สมชาย โยนไปแล้วครับ ชวบ อ้าว ดู ดูครับ ดู โอ้โห ดูเลยครับ ดูเลยครับ นี่ โอ้โห ตัวสวยๆ ไซส์สวยๆ ดูครับ ดู เออ เบิง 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 ดูครับ ดูเลย โอ้โห โยนไปแล้วครับ สมชายโยนไปแล้ว ครับ ดูครับ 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 ดู ดู ดูเลยครับ มา มานี่เลยครับ โอ้โห เอ้ย ดูครับ ดู ดูเลยนี่ อื้อหือ ลอยแล้วล่องมาเลย นี่ครับ นี่ สมชายครับ สมชาย โอ้ย โอ้โห ขึ้นมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ มาแล้ว นี่ โอ้โห เร็วมากครับ เร็วมากเลยครับ โอ้ อื้อหือ สุดยอดครับ ชูบ โอ้โห ดูครับ ดู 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 นี่ครับ นี่ เอ้ย ตัวสวยๆ เลยครับ นี่ ตัวสวยๆ เลย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด โยนไปแล้วครับ สมชายโยนไปแล้ว โอ้ ดูครับ บรรยากาศสวยมากๆ เลย ดูด้านหลังนะครับ โอ้โห ชูบ มาแล้ว มาแล้วจ้า ดูครับ มาแล้วจ้า ดูกันจะๆ นะครับ ดูเลย นี่ครับ นี่ โอ้โห โอ้โห เตรียมพร้อมใส่เหยื่อเสร็จโยนเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆ โอ้โห บรรยากาศดีๆ ปลาก็กินดีครับ นี่ โอ้โห ดูเลยครับ ดูเลยครับ นี่ โอ้โห เอาละครับ โยนไปแล้ว โยนไปแล้ว ดูนะครับ โยนไปแล้วครับ ชวบโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นดูครับดู สวยๆ เร็วๆ ไวๆโอ้เฮ้ยลงเลย อ้าวใส่เหยื่อเสร็จโยนต่อ ดูนะครับดู เออบรรยากาศดีๆ
ไม่ได้เอามา เป็น <laughs> ที่จากรีสอร์ทเนี่ยแหละพอมันดำหน่อยเขาก็เอาออก
โอ้โหดูสิเร็วมากครับ โอ้โห ปุ๊บเลยครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ดูเลยครับดูเลย ดูครับสมชายเราโอ้โห ตัวสวยๆนะครับนี่ เห็นไหมครับลอยมาเลยครับลอยละล่องเลยครับไหนโอ้โห สุดยอด นี่ แค่ เบี่ยงมาให้นิดหนึ่งอ่ะ อ้าวได้แล้วโอ้ กำลัง เปลี่ยน โอ้ย โอ้ยตัวนี้ ดูครับดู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  นี่ติดมาอย่างนี้เลยติดมาอย่างนี้เลยดูเลยครับโอ้โห สุดยอด นี่นี่นี่ อ้าวปั้นเสร็จก็โยนไปเลย นี่ครับสมชาย ชวบมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วดูนะครับนี่ โอ้โหดิ้นมาแบบนี้เลยครับนี่ดูเลยครับนี่สมชายสายฮา เทพบุตรหรือเทพธิดาให้เกิดมาเนี่ยเพื่อล่าปลาโดยเฉพาะสุดยอดดูครับ โอ้โหไส้งามๆสวยๆสมชายอีกแล้วครับท่านสุดยอดโยนไปแล้วครับโยนไปแล้วครับ ไม่มีมนต์ขลังไม่มีมนตา แต่มีแต่ฝีมือโอ้โหอะไรนะครับ ดูนะครับ มาอีกแล้วครับท่านเจ้าชาเจ้าดูแล้วคนทุกคนดูแล้วครับดูบรรยายไม่ถูกเลยครับปลามาอีกแล้วครับ ดูนะครับดูดิ ตัวขนาดไหนครับนี่ครับสมชายครับสมชายดูครับดูเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆครับสุดยอด ปั้นเหยื่อเสร็จโยนแล้วครับโยนต่อไปเลยครับดูครับนี่ เตรียมตัวครับอ้าวหูยมาอีกแล้วครับนี่เขื่อนพระปงปางนกระหันแม่น้ำนี่ครับโอ้ยเพื่อนกูหายไปไหน โอ้ยอยู่ใน กระชังของคนนี้เองสวัสดีเพื่อน เตรียมพร้อมโยนไปแล้วจ้า สมชายโยนไปแล้วนะครับ พวกเราชมเลยครับดู นั่นครับเหยื่อ อยู่ข้างหน้านะครับจะเห็นปลายทุ่นอยู่ครับ นี่นะครับเห็นเลยนะครับ ดูกันจะจะนะจ๊ะนะจ๊ะปลากะละมังหรือว่าปลาอะไร จูบมาแล้วครับ มาแล้วครับนี่โอ้โหกะละมังเจ้าขากะละมังเจ้าขาลงกระชังเถอะ อ้าวลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนี่ เสร็จไปเลยเสร็จไปเลย ดูครับสมชายอยู่นู้นดูครับดูโอ้โห อยู่นู้นครับโอ้โห สมชายโยนไปแล้วครับสมชายโยนไปแล้ว นี่ครับสมชายโยนไปแล้วนะครับ ดูครับดูครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ ชู ติดเลยครับติดเลยครับโอ้โหดูครับ นี่ดูอุ้ย นี่ครับสมชายครับโอ้โหตัวสวยๆเลยครับนี่ โอ้โหสมชายอีกแล้วครับท่าน สมชาย นี่ครับ โยนไปแล้วครับท่านโยนไปอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับกินอีกแล้วครับท่านโอ้โห ปลากินดีมันก็ต้องมีฝีมือถึงจะเอาขึ้นได้นะครับนี่สุดยอด ดูสิครับเร็วไวขนาดไหน โยนไปแล้วครับ นี่ สบายสบาย ดูนะครับเห็นมุมมองเห็นนะครับด้านหน้าเห็นปลายทุ่นนะครับ เหยื่อจมน้ำปลายทุ่นก็โผล่ ดูนะครับดูเลย เนี่ยมุมมองแบบนี้บรรยากาศดีๆ ตกปลาฟรีไม่เสียตังค์แต่ได้ปลาครับมาแล้วปลาอะไรเอ่ย ดูก่อนครับโอ้โห ปลากระมังใช่ไหมเนี่ยปลากระมัง เอาลงกระชังซาลงกระชังซา สมชายอีกแล้วครับท่านจัดให้ตามความต้องการ โอ้โห เร็วมากครับโยนไปแล้วครับโยนไปแล้ว เหยื่อกำลังโผล่นะครับไอ้ทุ่นกำลังโผล่ เหยื่อจมแล้วทุ่นโผล่ครับ โผล่นิ่งแล้ว นี่ครับดูครับ เอาละครับ สมชายเตรียมพร้อมแล้วครับ ดูครับ ชูบดูกันจะจะดูนะครับ นี่ดูคันโค้งเลยครับ มาแล้วครับ นี่ลอยละลิ้วมาเลยครับ โอ้โห ปลาสวยๆตัวสวยๆนี่ครับ โอ้โห นี่ครับสุดยอด โยนไปแล้วครับ ชูบโอ้โห ดูเลยครับดูเลยครับนี่ดิ้นมาแป๊บๆเลยครับดิ้นมาแป๊บๆเลยครับ นี่ครับว้าวสมชายครับดูนี่ครับเห็นกันจะๆเลยนะครับ นี่ปลากระมังลงกระชังไปซะ ไปแล้วครับลงไปแล้ว ด้านนี้ครับด้านหน้าเห็นด้านหน้าพร้อมๆกันนะครับ เอายังไม่ทันไรเลย ติดมาอีกแล้วครับโอ้โห ดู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 นี่ไซส์ขนาดนี้เลยครับ ดูเลยครับนี่ดูกันจะๆชัดๆเลยครับ ดูเลยครับโอ้โห มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่สมชายครับกำลังเก็บที่นางอัศนะ นี่ดูปลารอใช่ <laughs> ปลาเยอะเลยครับปลา นี่ครับ ลมแรงมากครับ ฝนกำลังจะตกครับฝนกำลังจะตกฝนกำลังจะมาแล้วครับ